สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา เปิดเผยว่าที่ลุงพลเอาครุฑที่ตนนั้นเคยให้ไว้เอาไปให้ญาติบูชาโดยระบุว่ามีพระเครื่องเยอะแล้วจะเป็นไปได้ไหมว่าลุงพลนั้นบูชาพญานาคแล้วไม่ถูกกับครุฑจึงต้องนำไปให้คนอื่นตนไม่รู้สึกน้อยใจเพราะเราเป็นผู้ให้ครั้งแรกที่นำพญาครุฑเป็นเพื่อนกันขณะนั้นลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยของสังคมตนจึงมอบไว้ให้ และเมื่อเวลาผ่านพ้นไปลุงพลจะนำไปมอบให้ใครก็เป็นสิทธิ์ของลุงพล ตนไม่ยึดติดและแยกแยะเรื่องราวออกไม่ต้องกังวล ส่วนกรณีลุงพลและป้าแต๋นไปรดน้ำมนต์เพื่อความสบายใจหลังเกิดกระแสดราม่านั้นก็มีบางคนเคยพูดให้ลุงพลระวังตนจะทำของใส่ถ้าศึกษาให้ดีตนต่อต้านแนวไสยศาสตร์มาโดยตลอด ถ้าตนนั้นทำของใส่ได้จะทำใส่ลุงพลและป้าแต๋นทำไมถ้าผมทำได้จริงผมใส่ไอ้คนที่ฆ่าน้องชมพู่ไม่ดีกว่าเหรอ เรื่องทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวบุคคล ใครเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ตัวของเขาเองเท่านั้นที่จะทำตัวเอง ขณะที่นายชัยพลวิภาและนางสมพรหลับโพพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์พากันไปร่วมพิธีอาบน้ำมนต์ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดานพระอินทร์ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยหลังพิธีอาบน้ำมนต์แล้วเสร็จ ลุงพลเปิดใจกับทีมข่าวว่าวันนี้ตนและป้าแต๋นมาทำพิธีอาบน้ำมนต์ ตามความเชื่อที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อบ่อน้ำวังคีตะนคร เป็นบ่อน้ำที่ไม่มีวันแห้ง หลังชีวิตตนเริ่มพบเจอสิ่งไม่ดีทั้งนี้ตนเชื่อว่าบ่อน้ำนี้เย็นสบาย หากอาบน้ำเย็นๆทุกอย่างในชีวิตก็จะเย็นลงส่วนหลังจากอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับอนาคต ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้วันนี้ป้าแต๋นมาร่วมพิธีแต่ไม่ได้อาบน้ำมนต์ด้วยนอกจากนี้กำหนดการสร้างสรีระหลวงปู่ ปริจินตนาคาขึ้นอยู่กับพระอาจารย์พลที่จะให้ช่างไปสร้างเมื่อไหร่ ทนายรัชพลสิริสาครกล่าวว่าเท่าที่ตนรู้จักลุงพลมาเป็นคนจริงใจและใจกว้างชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เปิดบ้านต้อนรับทุกคนแม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านค้าขายลุงพลก็ไม่เคยว่าอะไรตนมองว่าจุดนี้เป็นจุดดีของลุงพล ส่วนหมอปลาเป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาแต่บางทีอาจคาดหวังเกินไปว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้พอไม่ได้ดั่งใจอาจรู้สึกผิดหวังน้อยใจ และตน ไม่สบายใจที่หมอปลานั้นไม่น่าโพสต์ในลักษณะเช่นนี้ เพราะทำให้คนอื่นอาจมองหมอปลาไม่ดี หรืออาจดูไม่ดีกับคนที่หมอปลาโพสต์ถึง แต่ตนขอเป็นกำลังใจให้ทั้งหมอปลาและลุงพล อยากบอกหมอปลาว่า อย่าคาดหวังกับลุงพลมากเกินไป เพราะเมื่อก่อนลุงพลเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ตอนนี้ต้องยอมรับว่าลุงพลนั้นมีชื่อเสียงแล้ว อาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง อาจจะอยากปรับเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้น ทำให้ความเห็นไม่ลงรอย ไม่เป็นไปอย่างที่หมอปลานั้นต้องการ ฉะนั้นหมอปลาต้องรับฟังและยอมรับความคิดของลุงพล บ้าง เพราะลุงพลนั้นโตแล้วมีความคิดเป็นของตัวเอง อีกทั้งลุงพลนั้นอยู่ในที่แจ้ง ทุกคนจับตาลุงพล ถ้าทำดีสังคมก็ชื่นชม ถ้าทำชั่ว ทั้งกฎหมายและสังคมต่างมีบทลงโทษอยู่แล้ว ฉะนั้นปล่อยลุงพลไปเถอะ ถ้าลุงพลอยากทำอะไรก็ปล่อยไป สักวันหนึ่งนั้น หากทำดีก็จะได้ดีเอง ถ้าทำไม่ดีก็ต้องรับบทลงโทษไป ตนขอเป็นกำลังใจให้ทั้งลุงพลหมอปลาพี่อุ๊บ ทั้งสามคนโตกันหมดแล้ว มีความคิดเป็นของตัวเอง คิดว่าสักวันทั้งสามคนจะเข้าใจและกลับมาเป็นมิตรต่อกันเหมือนเดิม คงไม่จำเป็นต้องมีกาวใจเพราะทุกคนมีข้อดีหมด อันไหนเข้ากันได้ ไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป สักวันเวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเอง ความคืบหน้าล่าสุด อุ๊บวิริยะห่วงลุงพล ทัวร์ลง แนะนำทำบุญ เผยคิวงานแน่น ล่าสุดนะครับ คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทอง จัดงานบางกะปิแฟมิลี่แฟชั่นวีค สองพันยี่สิบ ณ ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ชั้นหนึ่ง โดยแรกเริ่มเดิมที งานนี้จะถูกจัดที่หมู่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร โดยใช้ชื่องานว่ากกอกแฟมิลี่แฟชั่นวีค ซึ่งมีลุงพลป้าแต๋นรวมถึงลูกชายสองคน น้องน้ำมนต์และน้องโอม เป็นไฮไลท์ของงาน แต่เนื่องจากไม่สะดวก อุ๊บวิริยะจึงหาคนเดินแบบแทน เป็นเพื่อนของลุงพลคือป้าถอนป้าจำลอง น้องจูหลง ลูกชายเจ้าของร้านกาแฟกกอก คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา และทนายโนบิตะ สำหรับบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนาน มีผู้ร่วมเดินแบบนับร้อยชีวิต พร้อมกับการแสดงมากมายจากลูกศิษย์ในสถาบันคุณอุ๊บ โดยช่วงที่ป้าถอนป้าจำลอง คุณน้ำฟ้า และคุณอุ๊บเดินแบบก็เรียกเสียงปรบมือ รวมถึงเสียงเชียร์จากคนดูได้อย่างกึกก้อง ป้าถอน ป้าจำลอง ทนายโนบิตะ และครูชาไทยได้สวมใส่ชุดผ้าฝ้าย ซึ่งเป็นของท้องถิ่นในหมู่บ้านกกอก และอำเภอเขมราฐ ส่วนคุณอุ๊บก็มาในชุด Mix and Match มีผ้าฝ้ายเป็นส่วนหนึ่งของชุดพร้อมสวมชฎา อุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญเปิดเผยว่า ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ซึ่งจริงๆแล้วจะมีลุงพลกับป้าแต๋นมาเดินด้วย ชุดก็ทำไว้ให้แล้ว แต่ก็แก้ไขปัญหานี้ด้วยการเอาชุดให้คนอื่นใส่ และชวนป้าถอนป้าจำลองมาแทนเพราะเหตุที่ลุงกับป้าแต๋นนั้นไม่มาร่วมงานด้วย เพราะก่อนหน้านี้เกิดความไม่เข้าใจกัน เขาคิดว่าตนนั้นคงไม่จัดงานแล้ว จึงได้รับงานอื่นไปวันนี้ไปแล้ว ซึ่งตนก็เข้าใจ ส่วนงานที่ตนต้องทำงานร่วมกับลุงพลอีก ก็จะมีอีกสี่งาน คือวันที่ แปด มกราคม หกสี่ จังหวัดนครพนม วันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ ที่จังหวัดชัยภูมิ งานสงกรานต์จังหวัดนครนายก และงานคาวบอยไนท์ โดยตนก็สามารถแยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานได้ เพราะเป็นมืออาชีพ ทั้งสองท่านก็ทราบแล้ว ด้วยว่าต้องร่วมงานกัน ซึ่งช่วงนี้อาจจะต้องห่างกันบ้าง เพื่อความสบายใจ แต่สักพักก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม อย่างไรก็ตามช่วงหลังปีใหม่จะมีไปจัดงานที่กกตูม ในชื่อว่าโฮมสเตย์กาแฟกกอกแฟชั่นวีค ซึ่งงานนี้จะเปิดโอกาสให้กับเด็กกกตูมและกกอกมาร่วมเดินแบบ เนื่องจากเด็กแถวนั้นเคยซ้อมแล้ว แต่ไม่สามารถมาในวันนี้ได้ หลังจากตนมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่จัดงาน ตนอยากสานฝันให้กับเด็กเหล่านั้นได้เป็นจริง โดยสปอนเซอร์คือแฟนคลับในต่างประเทศ ทั้งนี้หากตนผ่านไปแถวกกอก ก็จะต้องแวะไปหาลุงพล หากไม่ไปก็คงจะน่าเกลียด แต่เวลาลุงพลป้าแต๋นมากรุงเทพก็ควรแวะมาหาตนบ้าง จะได้เสมอภาคกัน ตนก็อยากจะให้กำลังใจลุงพล ที่ช่วงนี้อาจจะมีคนโจมตีบ้าง โดยอยากบอกให้ลุงพลนั้นคิดดีพูดดีทำดีต่อไป แล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาเหมือนกับตนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พร้อมแนะนำลุงพลให้ไปทำบุญแล้วก็ทบทวนตัวเองว่าในอดีตที่ผ่านมาคนรอบข้างมอบสิ่งดีๆอะไรให้บ้าง เพื่อลุงพลจะได้คิดได้และกลับมาเป็นเหมือนเดิม นางนลินเงินนามหรือป้าถอน และนางจำลองแดนกาไสหรือป้าลอง เพื่อนสนิทของลุงพลเปิดเผยว่าดีใจมากที่ได้มาร่วมงานเดินแบบในครั้งนี้ ประทับใจในทุกอย่าง ซึ่งการเดินแบบสำหรับพวกตนนั้นก็ค่อนข้างยาก เพราะที่ผ่านมาก็ทำงานมาตลอด ไม่มีเวลาซ้อม แต่เมื่อตั้งใจก็ผ่านไปได้ ยอมรับว่าตื่นเต้น ตัวสั่นหมด ตัวสั่นไปหมดขณะเดิน ทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ติดใจ หากมอบโอกาสให้ก็จะมาอีกแน่นอน ทั้งนี้ พวกตนขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน และค่าที่พัก ทำให้พวกตนนั้นได้มาเดินแบบ และเที่ยวกรุงเทพในวันนี้ สำหรับวันนี้นั้น ที่จริงก็ต้องมีลุงพลกับป้าแต๋นมาด้วย พวกตนก็รู้สึกเสียดาย แต่พวกเขาติดงานกันจริงๆ ถ้ามีโอกาสอื่นให้ได้ร่วมงานกันอีกก็ยินดี สุดท้ายนี้ พวกตนนั้นอยากจะบอกว่าลุงพลยังเหมือนเดิมทุกอย่าง เป็นคนดีเสมอมา และไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับคนอื่น พวกตนไม่รู้ ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้สู้ๆ